ทุกคนรู้จักทาง marketing แล้วบ่เพียงแต่โพส TikTok เนาะ มี TikTok ก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้ว ทุกคนรู้แล้วบ่ TikTok สร้างเงินได้ไดถ้าผู้ใดยังบ่รู้เนาะเดี๋ยว Lanoy จะสอนมื้อนี้เนาะ มีขั้นตอนมีระบบให้เฮ็ดง่ายๆเนาะ selection จัดง่ายๆ สบายๆ คือตัวอย่าง Lanoy เฮ็ดมาได้ สี่ เดือนแล้ว ถามว่ารายได้ได้บ่ได้เยอะแยะ แล้วก็ถอนไปแล้ว สาม รอบเนาะนี่จะเป็นรอบที่ สี่ แล้ว เกียมจะถอนอีกแล้วทำไปเรื่อยๆ ได้ค่าขนม ได้ค่าเปเปอร์ลูก ได้ค่านมลูกทุกคน ง่ายมาก สบายสะดวก ถ้าผู้ใดมักงานออนไลน์ที่เฮ็ดอยู่ไสก็ได้ พิมพ์สนใจไว้เลย เดี๋ยวติดต่อหานี่รายได้ มื้อละ สิบ บาท ยี่สิบ บาทก็เอาเด้อนั่งเล่น TikTok ซื่อๆเนาะพิมพ์สนใจไว้เด้อ